บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิทธิปัญจมัต เตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ สะทัสหิจะโลกะ จะโลกะธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนตุ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโขจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะ เมยยามะ อุปสังมะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาพาเยยสามาติ อัฏโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะ พลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยยะปสา ริตังวา พาหัง สัมมีเชยยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตระอันตระหิตาภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถา อภาสิมหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอคตัมหิ อิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสัง คันติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัต ระ ภิกขโวสมาทหังตุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีโวเนตานิคะเหยตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อัตโขอปาราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลิคังอินทขีลัง โอหัจจมะเมชาเต จะลันติ สุทาวิมาวิมลา จักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิ เยเกจิพุทธัง สรณังค ตาเส นะเตคามิสันติ อปยาภูมิง ปหายะมานุสังเหเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติตี อัตโขภควาภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเววัฏสุโลกธาตุ ธาตูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนตุ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุ สังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุ อตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิเยปิ เต ภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถะเสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถะสุสาธุกัง นะมะสิละโลกะ ภาสิสามิตี เอวัมพันเตติ โขเตภิกขูภควโต ปัจจัสโสสุงภควา เอตทะ โวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยันทะกุมภะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพ พลัง ปฏิหัตปฏิตตาสมาหิตา ปุถุสีหะ ปุถุสีหาวะ สันลีนา โลมหังสาพิสัมพุโน โอทะตมะ นาสาพุทธา วิปัสสันนมะนาวิลา พีโย ปัญจสเต ยันยตวา วเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตะยิ สัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายา อา ภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสาทัสสานัง อัปเปเก สทมัทธขุ อาหัสสะอัฏฐสัตตลิง อาสังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพา ภุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัตนิขตวา จักขุมาตะโตอามันตะ ยิ สัทธา สาวเกสารเนนะระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิคิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมา กปิลวัฏทวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวรัง ชาสหัสสาเหมวตายักขานานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยยสิโน โมทะมนาโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลา ติสหัสสายักขานานัตตะวัตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโนวนะวันโต ยสัสสิโน โมทะกามาอภิกามุงภิกขูนัง สมิติงวนัง อิเจเตโลโสละสสหัสสายักขานาตนัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะ วันโต ยยัสสิโม โมทะกานา โมทะกานาอภิกามุงภิกขูนัง สติสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลลสะวิเนสนัง พีโยนังส ตะหะหัสสัง ยักขานัง ป ยิรุปาสติ กุมพิโลราชหหิ ราชคหิโก โสปาคะสมิสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายยัสสิโส ปุปปาติตัสสะหะ พหะโว อินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโน วันนะวันโตยยสิโน โมทกา โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสาราชา วิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานัง อธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโว อินทมานามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วูรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิสัสสะ พหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนัง สมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายยสิโส ปุตตาปิ ตัสสะหะโว อินทมานามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทาโมทมานาอภิกามุงภิกขูนัง สมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทันละมานา อัฏฐังสุวเนกัปปิละวัฏเว เตสังมหาเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุ เตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโน กามเสโถจะกินนุมัตถุ นิมัตถุ จะ ปนาโท โอมปะมันโยจะเทวสูโต จะมะจะมาตาลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพ นะโลราชาชะโนสโก อาคูปัญจสิกโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเต ปัญเยจะราชาโน คันทัพพา สห ราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคู นาภสานาคา เวสาลาสห ตัชกา กัมพลัสสตลาอาคูปาคายา สห ญาติภิ ยามุนา ทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคา ยะสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชา ปักขิวิสุทธ จักขู เวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตถานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธ สันหาหิวาหาหิอุปวะหา อุปวะหยันตา นาคสุปันนาสรณ มะกังสุพุทธัง ชิตวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุสา สมุทังอสุราสิตา พาตโล วาสวัสเสเต อิทิมันโต ยยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติ จะ ปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกา สันในหิตวาหลิงเสนังลาหุพัทธมะทมุปาขมุง สมโยธานิพันพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วายโย ค ทาตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายยัสสิโน ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนนันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเวทาสหลีจะ อสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคู ปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุริปุรักขิตา นักขัตตานิปุรัปุรักขิตวา อาคูมันทว ลาหกา วาสูนังวาสโกเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนานัตตะ วันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสิขาวิลา อริ t กาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วารุณาสมธรรมาจะ อัจฉุตาจะอเชอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวส วเนสิโน ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสิโน โมคะมานะโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหา สมานา มานุสามานุสุตตมา ทิขาทะ ทิฏฐาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปุปทูสิกา อัฏฐาคูหะรัสโยเทวา เยนะโลหิตตวาสิโน ปาลขามหาปาลคา เอคูเทวายยัสสิโน เทเสเตทัสทายกายา สัพเพนานัตตะ วันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน มหามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกาการุมหา การุมหาอารุณาอาคู เวคะนสาสหะ โอทะยะโอทะตะไคหา ปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาลัคชา มิสกาจะยยสิโน ทะนยังอาคา ปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ เทเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสีตามายา กัตถยะกัตถกาจะยยสิโน สัพพิตกา ลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปริมิตาปรนิมิตา ปะเทเสปะสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตะวันนิโน นามัน วะเยนะอา คันฉุง เยจัน เยสถิตาสห ปวุฒชาติมัคขีลัง โอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตลัง นาคังจันทวัง อสิตาสิติตัง สุพรัมมาจะปะระมัตโตจะปุตตา อิทธิมโตสห สังนังกุมาโลติโสจะโสปาโค สมิติงวนัง สหัสสพรัมมโกมะ สหัสพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมาพิติทติ อุปนันอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยยัสสิโส ทเสถะอิสลาอาคู ปัจเจกวะสวันติโน เตสัญจะ มัชฌะโตอาคาหาลิโต ปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเว สะพรัมมะเก มาลเสนาอภิกามิ ปันสะ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันหทะพันธะ ลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลทะ มาโว มุนจิตทะโกจินัง อิติตัสถะ มหาเสโน กันทหเสนัง เอปาสะยิ ปานินาตละมา หันจะ สลังกัตวานัง เพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก สทาโสปัจจุทาวันวติ สังกุโทอสังยังวเสตัญจะสัพพะอภิญญายะ วะวะ ขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสวะเกสวเนละเต มหเสนาอภิกันตา เตวิชาณถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตลาเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิ อินชะยุง สัพเพวิชิตะสังคาสังคามา พยาตีตา ยตัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ